เมื่อก่อนก็คือ เราต้องหาตามแม่น้ำเนาะถึงจะได้ทุกวันนี้ก็คือเรามีเพาะแล้วก็เรามีพันธุ์จำหน่ายที่นี่แล้วค่ะ
ครับ
ปลาชะโอนปลาเสื่อมนิลแปลงเพศจะถูกแปลงเพศนะคะ ก็คือเกิดมาก็คือเขาจะมีผู้ปนเมีย ตัวผู้ปนตัวเมียก็คือได้กินฮอร์โมนปุ๊บตัวผู้ก็คือเป็นตัวผู้ไปเรื่อยๆธรรมชาติตัวผู้ตัวใหญ่อยู่แล้วสรีระอะไรก็แล้วแต่เขาตัวใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าตัวไหนที่เป็นตัวเมียมาก่อนถูกฮอร์โมนเข้าไปคล้ายๆยาคุมตัวเมียจะเป็นตัวผู้จะไม่มีลูกช่วง
ครับ
หกเจ็ด เดือนไปนะคะสั้นค่ะสองเดือนสามเดือนหรือไม่เกินสี่เดือนเต็มที่ก็คือได้กินได้ขายแน่นอนค่ะปรึกษาปัญหาการเลี้ยงปลานะคะเอ่อเช็ควัดสภาพน้ำนะคะว่ามีคุณค่าทางอาหารไหมหรือว่าน้ำใหม่นะคะสามารถที่จะลงปลาได้ไหมเอ่อพันธุ์ปลาแบบไหนเหมาะเลี้ยงหรือตลาดต้องการแบบไหนก็สามารถปรึกษาเราได้ที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันวันนี้ผมมาซื้อปลานะครับนี่ร้านปลาที่ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนันนะคะเจ้าของร้านฟาร์มปลาตากลมค่ะพันธุ์ปลาให้เลือกยี่สิบกว่าชนิดค่ะมาเลือกได้เลยนะคะ
ครับ ครับพิกัดอยู่ตรงไหนครับ
พิกัดอยู่แถวแยกหนองเต่าค่ะห่างแยกหนองเต่าจากด้านนู้นนะคะจะเป็นแยกหนองเต่าห่างหนึ่งกิโลเมตรค่ะเข้ามาที่ร้านเราอยู่ติดถนนเลยค่ะอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับ
ค่ะตอนนี้จะเป็น ปลาดุกค่ะ ปลาดุกรัสเซียนะคะหรือว่าบางคนเรียกปลาดุกยักษ์
ปลาดุก
ตัวนี้เลี้ยงแค่ระยะสั้นค่ะสองเดือนสามเดือนหรือไม่เกินสี่เดือนเต็มที่ก็คือได้กินได้ขายแน่นอนค่ะ
เขากินอาหารเม็ดใช่ไหมครับ
ปลาแข็งแรงกินอาหารเม็ดเป็นค่ะกินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะปลาขึ้นใหม่ๆค่ะไม่ด่างแล้วก็ไม่เป็นแผลแข็งแรงแบบนี้นะคะสองเดือนสามเดือนนะคะได้ขายแน่นอนค่ะปลาดุกรัสเซียค่ะ
โตสุดนี้เขาจะโตได้เท่าไหร่ครับรัสเซีย
อู้ น่องขาก็คือไปได้แน่นอนค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะบางลูกค้าบางคนเลี้ยงไปทำเอ่อใช้เนื้อค่ะทำลาบทำอาหารที่ต้องใช้เนื้อเยอะๆพวกปลาดุกฟูพวกนี้ค่ะเหมาะแน่นอนค่ะแนะนำดุกรัสเซียเลย
ครับ ครับ
ค่ะ อันดับต่อไปจะเป็นปลาจีนค่ะปลาจีนนะคะหรือจีนแบนค่ะตัวนี้เป็นปลากินพืชค่ะ สายพันธุ์ตัวนี้ใหญ่ลงหนองลงคลองลงเอ่อเป็นบ่อดินพวกนี้ได้หมดเลยค่ะแต่ไม่เหมาะเป็นพวกบ่อปูนหรือว่ากระชังบกพวกนี้นะคะเพราะว่าน้องชอบเล่นดินค่ะแล้วก็ถ้าเป็นพวกกระชังบกต้องดูแลน้ำอย่าให้น้ำเสีย ชอบน้ำสะอาดค่ะมีออกซิเจนช่วย
ระยะเวลาการเลี้ยงนี่เลี้ยงกี่กี่เดือนครับตัวนี้
เลี้ยงอยู่ประมาณหกเจ็ดเดือนก็สวยแล้วค่ะ ค่ะ
เจ็ดเดือนก็เกือบโลใช่ไหมครับ
ค่ะตัวโตแล้วค่ะเป็นกิโลแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวใหญ่คือไว้นานขึ้นไปก็คือตัวนี้ทำน้ำหนักได้ดีพวกเอ่อหนองหมู่บ้านแล้วก็พวกบ่อตกปลาอาจจะชอบเพราะว่าตัวนี้ไซส์ไซส์ค่อนข้างได้หลายโลไปได้หลายโล ค่ะ อันดับต่อไปเป็น signature ค่ะปลาดุกค่ะปลาดุกตัวนี้เรียกเป็น ปลาดุกบิ๊กอุยค่ะปลาดุกบิ๊กอุยจะคล้ายดุกนานะคะสายพันธุ์ตัวนี้จะไม่ใหญ่มากเป็นที่นิยมในท้องตลาดมากที่สุดค่ะมากกว่าดุกรัสเซีย นะคะตัวนี้เป็นบิ๊กอุยแท้ค่ะเป็นสายพันธุ์ผสมไม่ใช่ดุกนานะคะ เขาเรียกจะเป็นบิ๊กอุยค่ะ ตัวนี้ไซส์สวยๆเลยค่ะ
กินกินเนื้อใช่ไหมครับ
เป็นปลากินเนื้อค่ะ กินอาหารเม็ดได้แล้วนะคะ ใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กก่อนค่ะ กินเก่งนะคะปลาดุกค่ะ ตัวนี้ระยะการเลี้ยงอยู่ประมาณสามเดือนไม่เกินสี่เดือนค่ะ โตเร็วอยู่แล้วค่ะปลาดุก
อืม
แต่ตัวนี้เนื้ออร่อยแนะนำเลยค่ะ ใครที่เน้นไปทางด้านรสชาติ แนะนำเป็นปลาดุกบิ๊กอุยค่ะ แต่ถ้าเน้นโตเร็วตัวใหญ่รสชาติก็คือเราเอามาปรุงเอาปรุงแต่งเอานะคะ เป็นรัสเซียก็ได้ แต่ตลาดบ้านเราก็คือจะนิยมเป็นบิ๊กอุย
ครับ
ค่ะ เขาจะชอบตัวนี้มากกว่าค่ะลำดับต่อไปจะเป็นปลานิลจิตรลดาหรือปลานิลธรรมดา สามารถออกลูกได้ค่ะ สักประมาณสี่เดือนเริ่มมีแล้วนะคะ ใครที่เลี้ยงปล่อยธรรมชาติอยากได้ลูก เอาไว้กินหรือเอาไว้ขายได้เรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เหมาะค่ะ ตอบโจทย์แน่นอน นิลจิตรลดา หรือนิลธรรมดาค่ะ
สามารถออกลูกได้
สามารถออกลูกได้ประมาณ สามสี่ เดือนเริ่มออกแล้วนะคะ สวยๆแข็งแรงแบบนี้เลย เป็นปลากินพืช กินอาหารเม็ดได้นะคะ หรือจะเลี้ยงปล่อยธรรมชาติ ฟางขี้วัวขี้ควายลงในบ่อดิน ต่อกินได้หมดค่ะ โตได้เหมือนกันเรื่อยๆ หรือจะใช้เป็นลำค่ะ ลดต้นทุนได้เลยนะคะ จะอาหารเม็ด อาหารเม็ดก็จะโตไวหน่อยเพราะว่ามีโปรตีนที่สูงนะคะ ลองลงมาเป็นลำนะคะ หรือจะปล่อยเป็นธรรมชาติ คือพวกฟางขี้วัวขี้ควายพวกนี้คือตอดกินได้หมดค่ะ
ครับ
ค่ะ แหนแดงก็เลี้ยงได้ค่ะตัวนี้ แล้วก็จะเป็นปลาในนะคะ ปลาใน ปลาในทองค่ะ
อู้ สีสวยมากเนอะ
สีสวยมาก เพราะว่า
เลี้ยงตู้ได้ไหมครับ
เลี้ยงตู้ก็ได้ค่ะ ถ้าเลี้ยงสวยงามนะคะ ตัวนี้ต้นทุนไม่สูงด้วยค่ะ ถ้าเอ่อสีทองแบบนี้ก็คือพ่อแม่เขาจะสวย เราจะคัดพ่อแม่ที่เป็นสีทองค่ะ ก็คือสายพันธุ์เขาจะสีสวยไม่ดำค่ะ ตัวนี้ก็คือจะสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
เป็นปลากินพืชกินอาหารเม็ดได้เลยค่ะ สามารถเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้ บ่อดินได้ค่ะ กระชังน้ำก็ได้ค่ะ หรือจะปล่อยเป็นมานาข้าวพวกนี้ก็ได้หมดเลย แบบต่อไปจะเป็น ปลาชะโอนค่ะ เป็นปลากินเนื้อนะคะ ตัวนี้เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดค่ะ
ปลาชะโอน
ปลาชะโอนปลาเนื้ออ่อน ปลาเสื่อมนะคะ ปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาแรงค่ะ ตัวนี้
ปลาแม่น้ำใช่ไหมครับ
เป็นปลาแม่น้ำค่ะ เมื่อก่อนก็คือ เราต้องหาตามแม่น้ำเนาะถึงจะได้ทุกวันนี้ก็คือเรามีเพาะแล้วก็เรามีพันธุ์จำหน่ายที่นี่แล้วค่ะ
ครับ
ปลาชะโอน ปลาเสื่อม
เลี้ยงในกระชังได้ไหม
หรือปลาเนื้ออ่อน กระชังแนะนำเป็นกระชังดินค่ะ ก็คือจะโตได้ได้ได้ดี แต่ถ้าเป็นกระชังเอ่อกระชังบกบ่อปูนเนี่ยจะช้าหน่อยต้องดูแลเรื่องน้ำไม่ให้น้ำเสีย เป็นน้ำไหลเวียนยิ่งดีค่ะ เขาจะโตดี แต่ถ้าน้ำนิ่งๆไม่ค่อยแนะนำค่ะ
ถ้าเขาโตสุดนี้น้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
โตสุดน้ำหนักก็อยู่ประมาณได้หลายโลอยู่ค่ะ ค่ะ เพราะว่ายิ่งนานคือยิ่งยิ่งโต แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสัก อ่าสามตัวโลก็คือได้ต้มยำแล้ว
แล้ว
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงโตไปแล้วนี่ราคาได้ด้วยเนาะ
ราคาได้ค่ะสองร้อยสามร้อยอย่างอย่างถูกๆก็ เนี่ยค่ะสองร้อยขึ้น
น่าสนนะปลาชนิดนี้
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาที่
หายาก
นินิยมนิยม แล้วก็หายาก ราคาค่อนข้างดีแล้วราคาไม่ตกด้วย
ครับ
ค่ะ
เป็นปลาเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ
ใช่ค่ะปลาชะโอนตัวนี้เป็นปลาแม่น้ำค่ะ ปลากดคัง
เกิดทาง
กดคังหางแดงค่ะหนวดจะออกสีขาวอย่างนี้ตัวดำๆหางแดงแต่ตอนนี้หางยังไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ค่ะว่ายังเล็กอยู่
นี่ก็เป็นปลาแม่น้ำอีกชนิดหนึ่ง
ปลาแม่น้ำอีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นปลา
ร้านอาหารต้องการมากเลยนั่น
ใช่ค่ะกินอาหารเม็ดได้แล้วนะคะสามารถเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดปลาดุกเม็ดเล็กได้เลยค่ะ
ไซส์ขนาดนี้ถ้าเราเอาไปเลี้ยงเนี่ยกี่เดือนครับ
แปดเก้าเดือนก็อยู่ประมาณโลนึงค่ะแต่โตช้าแล้วก็ใช้เวลาหน่อย
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าไว้นานๆกว่านั้นก็คือยิ่งยิ่งนานยิ่งใหญ่ค่ะ
เขาเป็นปลากินเนื้อ
เป็นปลากินเนื้อค่ะตัวนี้ก็ น้ำลึกก็เลี้ยงได้ค่ะเมตรห้าสิบเป็นต้นไปเลี้ยงได้เลยค่ะเป็นบ่อดินดีที่สุดโตไวที่สุด ตัวนี้จะเป็นปลากินพืชค่ะ ปลากินพืช ปลา นิลแปลงเพศค่ะตัวนี้จะโตเร็ว ตัวเร็ว อยู่ประมาณห้าหกเดือนค่ะได้ขาย ค่ะ เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดได้เลยเป็นปลากินพืชนะคะนิลแปลงเพศจะถูกแปลงเพศนะคะ ก็คือเกิดมาก็คือเขาจะมีผู้ปนเมีย ตัวผู้ปนตัวเมียก็คือได้กินฮอร์โมนปุ๊บตัวผู้ก็คือเป็นตัวผู้ไปเรื่อยๆธรรมชาติตัวผู้ตัวใหญ่อยู่แล้วสรีระอะไรก็แล้วแต่เขาตัวใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าตัวไหนที่เป็นตัวเมียมาก่อนถูกฮอร์โมนเข้าไปคล้ายๆยาคุมตัวเมียจะเป็นตัวผู้จะไม่มีลูกช่วง
ครับ
หกเจ็ด เดือนไปนะคะหลังจากนั้นก็คือจะกลับ เพศสภาพที่เกิดมาก็คือจากตัวผู้ไปเป็นตัวเมียคืน
ตัวนี้
ค่ะ
จะเลี้ยงประมาณกี่เดือนครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณห้าหกเดือนก็ได้สวยแล้วค่ะค่ะ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนขาวค่ะ
ปลาตะเพียน
ค่ะ ตัวนี้เป็นปลากินพืชค่ะนาข้าวก็ชอบนะคะตัวนี้ โตไวค่ะนาข้าวสามเดือนสี่เดือนนี่ประมาณฝ่ามือได้เลยโตไวตอดกินข้าวเพราะว่าเขาเป็นปลากินพืชนะคะปล่อยธรรมชาติได้
เขาออกลูกไหมครับ
ฟาง ออกลูกได้ค่ะ
ออกลูกได้
ฟางขี้วัวขี้ควายพวกนี้เลี้ยงได้เวลาออกลูกไข่ก็เป็นที่นิยมค่ะไข่ปลาตะเพียน
ทำปลาส้มเนาะ
ทำปลาส้มได้ค่ะ
แปรรูปได้ถ้าเกิดว่าเลี้ยงเยอะๆ
แพร่ลูกได้เป็นสืบพันธุ์ได้อีกตามธรรมชาติไม่หมันนะคะ ตัวนี้เป็นปลาบึกค่ะปลาแม่น้ำ บึกน้ำโขงค่ะ ตัวนี้เป็นบึกแท้นะคะ หัวจะเว้าแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตาเขาจะต่ำ จะตีน้ำค่อนข้างแรง
เขาใหญ่สุดเขาหนักกี่กิโลครับปลาบึก
ใหญ่สุด โอ้ เป็นร้อยโลยังได้ค่ะค่ะปีหนึ่งเลี้ยงอยู่ประมาณสองสามกิโลถ้าเรายิ่งไว้นานยิ่งโต
เป็น ครับ
ค่ะ
เป็นกินพืชหรือกินเนื้อครับ
เป็นปลากินพืชนะคะจะไม่มีฟันค่ะไม่ทำร้ายใครตัวนี้เป็นปลาบึกแท้นะคะตาจะต่ำตาจะเอียงต่ำนะคะหัวจะเว้า ดิ้นๆแบบนี้คือปลาแข็งแรงนะคะจะตีแรงหน่อย ค่ะลูกค้าที่หาปลาที่เอ่อรอดปลาช่อนนะคะกลัวปลาช่อนกินนะคะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คืบหนึ่งค่ะความยาวประมาณคืบหนึ่งประมาณหกนิ้วนะคะตัวนี้ปลาบึกแท้ ตาจะเอียงลงล่างต่ำแบบนี้นะคะตัวนี้คือเป็นปลาบึกแท้
แข็งแรง
แข็งแรงสายใหญ่
พร้อมพร้อมลงสระ
พร้อมลงสระได้เลยไม่ต้องกลัวปลาช่อนรอดแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็นปลาแรดนะคะจะเป็นลายทางแบบนี้เลย
ปลาแรด
แรดตัวใหญ่ๆลายเขาจะเป็นลายทางสลับขาวดำแบบนี้เลยค่ะ กินอาหารเม็ดเป็นแล้วนะคะสามารถที่จะเลี้ยง รวมกับปลาอื่นได้เป็นปลากินพืชค่ะตัวนี้
เขาจะคล้ายๆปลาสลิดไหมครับ
เอ่อจริงๆทรงคล้ายๆปลานิลค่ะ ทรงคล้ายๆปลานิลแต่เป็นปลาชนิดเดียวกันกับสลิดก็คือเขาเป็นปลากินพืช นะคะ
ออกลูกได้เหมือนกัน
ตัวนี้เชื่องๆหน่อยออกลูกได้ค่ะ สืบพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติ ชอบเลี้ยงบ่อดินเป็นเป็นบางเขาเรียกอะไรเป็นปลาเฉพาะกลุ่มที่ส่วนใหญ่จะขึ้นอาหารขึ้นภัตตาคาร ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นปลา
ปลาสลิดปลาพื้นบ้านโดยทั่วไปเลยนะคะก็คือเลี้ยงได้
สลิด
ทั้ง เหมาะเหมาะบ่อดินค่ะเหมาะบ่อดินแต่ถ้าเป็นบ่อปูนก็ให้ดูแลน้ำอย่าให้น้ำเสียมากค่ะบ่อบ่อดินสืบพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติค่ะ บ่อรกๆมีผักบุ้งมีหญ้าตัวนี้ก็ลงได้ค่ะตัวนี้กินพืชอยู่แล้วแล้วก็ ถ้าบ่อรกๆเขาจะชอบค่ะสืบพันธุ์ได้เขาชอบ บ่อที่รกเนี่ยค่ะลูกค้าก็จะได้ลูกออกลูกต่อสืบพันธุ์ได้ต่อเลยจะขายหรือจะกินต่อก็ได้เลยค่ะ
ครับ
ปลาช่อนค่ะตัวนี้กินอาหารเม็ดเป็นนะคะ
ปลาช่อนก็เลี้ยงได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็คือปลาช่อนเรามีสายพันธุ์ให้แล้วนะคะตัวนี้กินเก่งกินอาหารเม็ดเป็นนะคะจะไม่เหมือนช่อนนา
ครับ
ช่อนนาเขาจะไม่รู้จักอาหารเม็ดค่ะเวลาเราโยนอาหารเม็ดไปอยู่ต่อหน้าก็คือเขาจะไม่กินเพราะฉะนั้นก็คือ
ครับ ถ้าเขากินอาหารเม็ดแล้วเขาจะกินกินเนื้อเหมือนเดิมไหม
ถ้ากินค่ะ กินแต่ว่าเอ่อด้วยด้วยสายพันธุ์ด้วยด้วยเอ่อสัญชาตญาณของเขาเขาเป็นปลากินเนื้ออยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าหลักๆก็คือจะโตได้ดีถ้าให้อาหารเม็ดนะคะกินอาหารเม็ดเป็นกินเก่งกินดุห้าหกเดือนคือลูกค้าได้ขายแล้วค่ะ
อืม
โตเร็วนะคะ เขาจะไม่ค่อยรอดเพราะว่าด้วยธรรมชาติของเขาเขาจะสัญชาตญาณคือหากินเองด้วยธรรมชาตินะคะแต่ถ้าเป็นปลาช่อนเลี้ยงนี่คือเขาจะรู้จักกินอาหารเม็ด โตไวค่ะแข็งแรงด้วยทนโรคค่ะ
ถ้าใครสนใจลูกปลาหรือพันธุ์ปลา
ลูกปลา ค่ะ
แวะมาได้นะครับ
แวะมาได้ค่ะ
ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์มปลาตากลมนะคะอยู่ห่างแยกหนองเต่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะเลยสาธารณสุขประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรค่ะร้านอยู่ติดถนนด้านซ้ายมือเห็นหน้าร้านชัดเจนนะคะแล้วก็เราจะมีที่เอ่อลูกค้าที่งบน้อยนะคะเอ่อห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท เราทำถุงแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากจะลองเลี้ยง ไม่เยอะนะคะ หรืองบน้อยนะคะ เราก็มีทั้งอาหารปลาบริการด้วยค่ะ จบที่นี่ได้เลยค่ะ
อยากได้ปลาพวกปลาแม่น้ำปลาอะไรที่ หายากๆเนี่ย ทางร้านเรา
ได้ค่ะ สามารถ
สั่งจองได้
สั่งจองได้ค่ะ มาคุยกันก่อนได้นะคะปรึกปรึกษาปัญหาการเลี้ยงปลานะคะเอ่อเช็ควัดสภาพน้ำนะคะ
ครับ
ว่ามีคุณค่าทางอาหารไหมหรือว่าน้ำใหม่นะคะ สามารถที่จะลงปลาได้ไหมเอ่อพันธุ์ปลาแบบไหนเหมาะเลี้ยง หรือตลาดต้องการแบบไหนก็สามารถปรึกษาเราได้ที่นี่ได้เลยค่ะ
มาที่เดียวที่นี่จบทุกอย่าง
ค่ะที่เดียวที่นี่ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องปลาเนาะ
ค่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ มากๆครับที่มาแนะนำให้คุณรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ